สตีฟ จ๊อบส์ Stay hungry, stay foolish คำแนะนำสุดท้ายของสตีฟ จ๊อบส์ ที่พูดในพิธีจบการศึกษาของสแตนฟอร์ด ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี ไม่ใช่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นคำพูดธรรมดาธรรมดาที่เปลี่ยนโลกได้จริง จงหิวกระหายและโง่เขลาอยู่เสมอ สตีฟ จ๊อบส์ หิวในวันที่ไม่มีจะกิน เขาเคยเก็บขวดโค้กแลกเงิน ไปกินข้าววัดอินเดีย แต่เขายังโง่พอที่จะเชื่อว่าอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็นค่า อาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลก เขาจึงสร้าง Apple จากโรงรถเล็กๆ สู่บริษัทที่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลก เพราะบางครั้งความหิวคือพลัง และความโง่คือการกล้าที่จะเชื่อตัวเอง Stay hungry, stay foolish, stay you.
Follow for more.